ไม่ต้อง inbox เข้ามาถาม ไม่ต้องโทรเข้ามาถามแล้วพี่อ้วนทำไมอายุขนาดนี้ทำงานขนาดนี้ เล่นโทรศัพท์ไลฟ์สดหรือทำงานไม่ต้องใช้แว่นเลย ขอกาแฟหน่อย นี่นะคะ วันนี้พี่อ้วนพักผ่อนชิวๆอยู่กับบ้านนะคะ แต่ในขณะเดียวกันที่พักผ่อนชิวๆอยู่กับบ้านต้องบำรุงร่างกายด้วยนะคะบำรุงสายตาบำรุงสมองทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะสายตาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องบำรุงหนักมากๆ เพราะว่าพี่อ้วนทำงานหนักมากเลยนะคะ ถ่ายหนังถ่ายละครถ่ายรายการทีวี เจอแสงไฟหนักมาก แต่รู้ไหมว่าสิ่งที่ทำลายเราตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้ายันเข้านอน ตอนที่เรามีเวลาว่างก็คือโทรศัพท์ในการทำงานนะคะในการดูสิ่งต่างๆ ที่มันเพลิดเพลิน โทรศัพท์มีแสงสีฟ้าที่ทำลายสายตาหนักมากๆ เชื่อว่าทุกคนต้องใช้โทรศัพท์ด้วย สายตาเสียนะคะ ต้องดูแลตัวเองด้วย ดูแลแบบพี่อ้วนก็ได้นะคะ เป็นกาแฟประจำตัวเลยนะคะ BLAZO Coffee มีมากมายหลายเหตุผลที่ทำให้พี่อ้วนต้องดื่ม BLAZO Coffee เพราะว่า BLAZO Coffee เนี่ยมีส่วนผสม ถึง 29 ชนิด กาแฟตัวนี้ใช้หญ้าหวานนะคะไม่ทำลายสุขภาพ ดื่มทุกวันนะคะ ป้องกันและก็ฟื้นฟูสายตาที่เสียหาย ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนทำงานอะไร ถ้าคุณยังต้องเล่นโทรศัพท์อยู่ คุณจำเป็นที่จะต้องดื่ม BLAZO Coffee ไม่ใช่ความลับของสายตาดีของพี่อ้วนนะ เป็นเปิดเผย เป็นกาแฟที่หลาย ๆ คนในประเทศไทยดื่มกันอยู่แล้ว แต่พี่อ้วนจะมาบอกว่า BLAZO Coffee เนี่ยดื่มทุกวันนะคะ สายตาพี่อ้วนดี อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็บำรุงสายตาด้วย สายตาพี่อ้วนนะคะ บอกเลยไม่ต้องใส่แว่น หลายคนสงสัยว่าทำไมสายตาดี BLAZO Coffee นะคะ ไม่ต้องสงสัยแล้ว มันคือตัวที่ทำให้สายตาพี่อ้วนดีมาก ไม่ต้อง inbox เข้ามาถาม ไม่ต้องโทรเข้ามาถามแล้วพี่อ้วนทำไมอายุขนาดนี้ทำงานขนาดนี้ เล่นโทรศัพท์ไลฟ์สด หรือทำงานไม่ต้องใช้แว่นเลย BLAZO Coffee ค่ะ คือตัวเลือก สำคัญที่ทำให้พี่อ้วนสายตาดีแล้วก็เลือกดื่มด้วย ถ้าไม่ดีพี่อ้วนไม่ดื่มนะคะ อร่อยด้วย